สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็มาทำคลิปท่ามกลางสายฝนนะคะ โหฝนกำลังตกเลยนะเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ไม่เห็นจะตกเลย แต่ตอนนี้ตกลงมาแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวพออีกสักหน่อยฝนหยุด เราก็จะได้ออกไปทำงานกันนะคะ ไปทำงานกับคุณลุงนะคะ ลุงออนจันทร์จ้า เราจะพากันออกไปทำงานไปที่หมู่บ้านของพี่น้องที่ห่างไกลออกไปนะคะ ก็เลยช่วงรอฝนหยุดนะเนี่ย รอฝนหยุดก็เลยอยากจะมาพูดถึงน้องธิดาลาวนะคะ ก็เป็นขวัญใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องผองเพื่อนเหมือนเดิมแหละนะคะ ตาตายายยายนี่แหละเอ่อน้องธิดาลาวเหินฟ้า เหินฟ้าตามคว้าดาวหรือตามหาฝันนะคะ ก็เอ่อเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้น้องได้นั่งเครื่องบินนะคะเอ่อโดยสารโดยเครื่องบินนะคะ ไปที่กรุงเทพมหานครหรือสมุทรปราการนะคะ สมุทรปราการเพื่อที่จะไปงานบวชนะคะเอ่อก็เป็นที่เอ่อรู้กันนะคะ ทีนี้ที่ป้าเปียกบอกว่าน้องธิดาลาวเหินฟ้าก็คือน้องนั่งเครื่องบินไปนั่นเองนะคะ เหินขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็อุ๊ยน่ารักมากเลยนะน้องธิดาลาว เพราะว่าเวลาที่มีคนพูดคนสัมภาษณ์คนถามอะไรเขาก็จะตอบไปตามความคิดของเขา <laughs> ตอบออกมาแต่ละทีนี่ได้หัวเราะกันก็มีทึ่งมากเลยก็มีนะคะ แล้วทำไปทำมามีมีตอนที่คนที่ถ่ายคลิปถามช่วงหนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อเครื่องบินเหินขึ้นไปบนฟ้านะคะ น้องก็บอกว่าก็ไม่ไม่มีอะไรกันแต่ว่าก็เหมือนเป็นธิดาสวรรค์เลยนะ <laughs> เอ่อตอนแรกก็เขาถามบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ได้นั่งเครื่องบินก็ใช่อยู่นะคะ แล้วก็ปกติแล้วก็ได้มองแต่เครื่องบินบินผ่านไปผ่านมา แล้วก็น้องก็บอกเคยเคยพูดนะว่าเครื่องบินไปไหนมารับหน่อยอะไรแบบนี้พูดเล่นนะเนาะเหมือนเด็กๆทั่วไปป้าเปียกก็เคยนะคะ มองดูเครื่องบินแล้วก็บอกว่าเครื่องบินไปไหนนะมารับเราไปหน่อย ก็เป็นธรรมดานะเด็กๆก็จะคิดแบบนี้นะคะ ก็ ก็เคยนะป้าเปียกก็เคยแล้วน้องก็บอกว่าเหมือนกับว่ามารับหน่อยอะไรแบบนี้ อันนั้นก็คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เด็กๆก็เล่นกันแล้วก็มองดูเครื่องบินอยู่บนฟ้าบินอยู่บนท้องฟ้าเหินฟ้า แล้วอยู่ๆวันนี้โมงนี้ยามนี้น้องได้มานั่งเครื่องนะคะ อยู่บนเครื่องบิน แล้วก็ทำให้อันนี้ป้าเปียกกำลังจะบอกว่าอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ อีกหนึ่งประสบการณ์ของน้องเอ่อที่ได้มีความรู้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ได้สัมผัส ได้สัมผัสกับเอ่อ การเดินทางอีกแบบหนึ่งนะคะมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างในในการเดินทาง นะคะในในในบนโดยสารบนเครื่องบินนั้นนะคะก็ทำให้น้องได้มีประสบการณ์ได้เหินฟ้านะคะและป้าเปียกก็ได้ดูคลิปจากช่องของ พ่อภูศรีวิไลของน้องนะที่เอามาลงให้ดูเมื่อเมื่อคืนนี้นะที่น้องได้ไปรำไอ้ไม่ใช่ไปรำสิไปร้องนะคะร้องเพลงหอบฝันข้ามโขงของน้อง อุ้ยผู้คนก็ มาดูมาชม กันเยอะอยู่นะคะก็มางานบวชนะคะ น้องก็แต่งตัวสวยแต่งตัวสวยนะคะแต่งใส่ผ้าถุงยาวๆน้องมีรูปร่างสวยงามอยู่แล้วนะคะน้องธิดาลาวเขาใส่ผ้าถุงยาวๆนี้ทำให้เขาสูงนะใส่รองเท้าส้นสูงเข้าไปหน่อยวิดูสง่างามมากเลยนะคะ ไม่ได้แกล้งชมไม่ได้แกล้งว่ายอนะแต่เป็นเช่นนั้นจริงๆก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวเข้าไปเป็น ผู้สาวนะคะก็ร้องเพลง แล้วเพลงก็หอบฝันข้ามโขงโดยเนื้อเพลงของเขาก็ซาบซึ้งอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นคลิป ที่ลงมาให้ได้ดูกันนะคะ ก็เลย ดีใจกับน้อง เป็นอันว่ายายดีใจกับน้องธิดาลาวนะคะที่น้องได้นั่งเครื่องบินโดยสารเครื่องบินไปแล้วที่สำคัญมันก็จะประหยัดเวลาด้วยใช่ไหมคะประหยัดเวลาก็จะทำให้น้องมีเวลาพักผ่อนมีเวลาที่จะเตรียมตัวในการขึ้นแสดง มากขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้เดินทางไป ก็แสดงเลยเนี่ยถ้าไม่นั่งเครื่องไปก็คงไม่ทันแหละนะคะ แต่ว่า เสียดายที่น้อง วันนี้น่าจะมาแถวอุบลไหมที่เพื่อนบอกว่างานงานกฐินนะคะที่ได้เห็นอาจารย์ภูศรีวิไลพูดถึงอยู่นะคะเป็นกฐินของ เอ่อ หมายถึงว่าก็ก็ไม่ไม่ได้กฐินแบบ ทั่วไปแบบชุมชนใหญ่แต่เป็นเหมือนกฐินในครอบครัว เล็กๆเป็นย่อมๆอะไรแบบนี้ในชุมชนเล็กๆแบบนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็น อีกวัดหนึ่งที่ที่ว่าอยู่พิบูลอยู่แถว ดอนจิกเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่ใช่เป็นเวทีได้ยินพ่อภูพูดนะคะก็เป็นเหมือนกับว่าเดินไปตามถนนแล้วก็ร้องเพลงไปเป็นขบวนแห่นะร้องอยู่ขบวนแห่อะไรประมาณนี้แหละเท่าที่ ป้าเปียกได้ฟังนะคะ แต่ว่าชื่นชมในความอดทนในความกล้าหาญในความที่มุมานะในการทำงานของน้องจริงๆเลยนะคะ ป้าเปียกก็เคยเคยได้เล่าเคยได้บอกแล้วนะคะว่า เราป้าลุงหรือตายายกระท่อมชมจันทร์อยากไปเจอน้องอยากจะไปขอกอดน้องมากๆเลยนะคะก็เอ็นดูนะคะ แต่ว่าก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็มีงานทั้งวันเลยนะช่วงเช้าก็มีงานประชุมช่วงบ่ายก็ไปซ้อมดนตรีถึงเย็นถึงค่ำเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้วันนี้อีกหน่อยเราก็จะออกไปเหมือนกันนะนี่แหละรอฝน ซาซาลงบ้างนิดหน่อยนะคะตอนนี้ยายเปียกใช้ไมค์ไม่รู้ได้ยินไหมหรือว่าได้ยินแต่เสียงฝนเอ่ย <laughs> นะอืมก็ คิดถึงน้องก็มานั่งพูดถึงน้องนี่แหละนะคะ เหินฟ้าขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสได้ พักผ่อนมากกว่าที่จะไปโดยสารไปโดยรถนะคะโดยรถโดย นี่แหละนะคะก็ใช้เวลาประหยัดกว่ากันแล้วการแสดงของน้องก็น่าจะ ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเท่าที่ดูคลิป ที่เพื่อนเอาลงให้ดูนะคะ แล้วก็ เอ่อได้ยิน หลากหลายเรื่องราวเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าในคลิปต่อไป จะเล่าในคลิปต่อไปนะคะก็คือมีมีมีบางอย่างที่ ทำให้เราคิดถึงน้องอืมมีบางอย่างจะทำให้เราคิดถึงน้องมากนะเนี่ย ก็มาอยู่ในอ้อมอกของแผ่นดินไทยหลายหลายวันเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ ไปไปมามาแหละเนาะน้องก็คงจะต้องไปไปมามา ที่บ้านของน้องก็อยู่ที่สปป.ลาวสวรรณเขตนะคะ อืมแต่ว่ายังไงเราก็ให้กำลังใจกันแม้ทุกวันนี้โลกโซเชียลทันสมัยออกนะคะมีโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเราเห็นหน้ากันทุกวันคุยกันทุกวันได้เห็นคลิปน้องทุกวัน ไปดูน้องร้องเพลงอยู่ในคลิปอยู่ใน ไลฟ์อยู่ในอะไรเนี่ยเราก็หายคิดถึงกันได้นะคะถึงแม้ว่าจะอาจจะต้องเดินทาง กลับไปบ้านแล้วก็กลับมาไทยกลับไปบ้านอะไรแบบนี้นะคะแต่ยังไงก็ ขอให้น้องธิดาลาวนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงมาเป็นที่หนึ่งนะคะ ขอให้น้องได้ มีโอกาสสามารถที่จะ ทำงานได้เยอะๆนะคะได้เงินได้ทองเยอะๆสมดังความตั้งใจของน้องนะคะแล้วก็ สิ่งที่ ป้าเปียกยังไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลนะว่าน้องเรียน หนังสืออยู่ชั้นไหนทำยังไง นะคะถ้าไปไปมาๆเกี่ยวกับการเรียนอาจจะช่วงปิดเทอมนะช่วงนี้อาจจะสอบเสร็จแล้วเด็กๆก็ปิดเทอมแหละนะคะ ตุลาน่าจะสอบเสร็จแล้วไหมประถมนะคะน่าจะสอบเสร็จปิดแล้ว ก็ช่วงปิดเทอมก็กลับไปเยี่ยมบ้านอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาด้วยความรักคิดถึงมาแสดงความยินดีกับน้องธิดาลาวที่ได้มีโอกาสได้เหินฟ้าคือนั่งเครื่องบินอันนั้นคือประสบการณ์อีกหนึ่งของน้องนะคะและน้องก็คงจะมีประสบการณ์หลายๆอย่างอีกต่อไปและเราก็คิดถึงน้องก็จะมานั่งพูดถึงน้องมาให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับยายเปียกสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ